เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่านักล่าโปรไหมฮะ วันนี้เนี่ยในรายการสถานีประชาชนทางไทย PBS นะฮะตอนบ่าย 2:05 นถึงบ่าย 3เนี่ย จะมาแฉกลโกงเว็บพนันออนไลน์ครับ คือว่าหนุ่มนักล่าโปรคนหนึ่งนะครับเขาออกมาแฉกลโกงเว็บพนันออนไลน์หลังจากที่ว่าได้เข้าไปโกงในเว็บพนันต่างๆคือว่าเขาใช้ซิมผีบัญชีม้านะจริงๆแล้วผิดกฎหมายในเรื่องนี้นะ ทำมากว่า3ปีแล้วแล้วก็มีเงินหมุนเวียนนับ10ล้านบาทเลย จนตนเองเนี่ยถูกนักล่าโปรคนอื่นๆเนี่ยข่มขู่คุกคามลวงข้อมูลด้วยนะฮะ วันนี้เลยจึงอยากออกมาเตือนภัยครับถึงโทษของการเล่นพนันออนไลน์แล้วก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยเร่งปราบปรามอย่างจริงจังด้วยนะฮะ คือพี่ปริมอภิคณาบุราดิษนะครับเขาก็ไปรับเรื่องนี้ แล้วก็ได้มีการบันทึกภาพมาว่า คนที่อ้างตัวว่าเป็นนักล่าโปรเนี่ยนะฮะ เขาเอาโทรศัพท์มือถือเกือบ10เครื่อง และบอกว่าเป็นแหล่งหารายได้ของนักเล่นพนันออนไลน์ โดยเขาเนี่ยเรียกตัวเองว่านักล่าโปรนะครับแต่ว่าการออกมาเปิดโปงในครั้งนี้เขาอ้างว่าได้เห็นถึงมุมมืดและก็โทษของการเล่นการพนันทุกรูปแบบเลย แล้วก็ยังถูกคนในวงการเดียวกันเนี่ยมาล้วงข้อมูลมีการข่มขู่ แล้วก็ หวั่นฮะถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิต ซึ่งเขาได้เปิดเผยว่าเว็บพนันในไทยครับมีเป็นพันเว็บนะครับแล้วก็มีกระบวนการโกงเว็บเพื่อให้ได้เงินมาแต่ว่าไม่มีอะไรที่ยั่งยืนครับ นอกจากนี้คือมีการเปิดเผยรายละเอียดวิธีการเล่นทำกำไรจากการเข้าไปในเว็บพนันออนไลน์ ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีบัญชีม้า50กว่าบัญชีครับแล้วก็ซิมมือถือกว่า60ซิมโทรศัพท์23เครื่อง ปัจจุบันคือเหลือซิมอยู่20ซิมฮะโทรศัพท์ 7-9 เครื่องบัญชีม้าอีก10บัญชี จริงๆแล้วก็มีความผิดนะฮะเพราะว่าตามพรกเพิ่งเพิ่มโทษล่าสุดเนี่ยว่ากันไปเลยต่างกรรมต่างวาระนะฮะ ทีนี้เว็บพนันออนไลน์เนี่ยจะมีบอก2อย่างคือเจ้าของเว็บกับคนเล่นครับโดยเจ้าของเว็บเนี่ยจะจัดโปรโมชั่นเพื่อให้คนสมัครเข้าไปเล่น คนเล่นก็จะต้องฝากเงินครับเข้าไป300บาทแล้วก็จะได้รับโบนัสฟรีเนี่ย100บาท นักล่าโปรก็จะใช้กลวิธีคือว่าใช้มือถือ2เครื่องฮะสมัครเล่นพร้อมกันเลย แล้วก็ทำการแทงสวนใน การพนันชนิดหนึ่งแม้ว่าฝ่ายหนึ่งแพ้อีกว่าฝ่ายหนึ่งก็ชนะได้เงินโบนัสไปนะ180-200 บาท ต่อวันเลยนะครับจะได้รายได้ในประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท เมื่อได้เงินก็ทำการถอนเงินเข้าบัญชีม้า ยิ่งถ้าเกิดว่ามีหลายบัญชีก็จะได้เปรียบในการล่าโปรว่าอย่างนั้น ต่อมาก็ได้ทราบว่ามีนักล่าโปรบางคนนะขยับขึ้นไปเป็นเจ้าของเว็บเองเลยนะ แล้วก็เชิญชวนคนเข้ามาเล่นรายได้ดีนะจนซื้อรถยนต์ราคาแพงด้วยเงินสดนะ นอกจากนี้ยังเปิดเผยอีกว่ามีนักล่าโปรรายใหญ่บางคนครับมีบัญชีม้า 300-400 บัญชีครับโอ้โหน่ากลัวมาก แล้วก็มีพนักงานเกือบ50คน ตั้งเป็นออฟฟิศอยู่ย่านสะพานควายหรือว่าซอยอารี ส่วนที่พิจิตรเนี่ยมีหลายร้อยบัญชีครับ แล้ว ผู้ก่อเหตุคนนี้ก็บอกอีกว่าที่ออกมาแฉเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาตรวจสอบนะทั้งนักล่าโปรแล้วก็เว็บพนันออนไลน์ให้หมดไปจากเมืองไทย ก่อนหน้านี้ผู้ร้องก็เข้าไปร้องเรียนกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับประธานเครือข่าย รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม ให้ ความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่าอาชีพนี้มันผิดกฎหมายนะเพราะว่าเป็นการเล่นพนัน รวมถึงแล้วยังมีบัญชีม้าไปใช้ทำความผิดอีก ล่าสุดนะฮะคือว่าตำรวจป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพิ่งออกกฎหมายประกาศใช้ใหม่ เรื่องซิมผีบัญชีม้าอยู่เลยนะฮะมีโทษจำคุกเนี่ยไม่ต่ำกว่า3ปีแล้วก็ปรับไม่ต่ำกว่า 300,000 บาทด้วยหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ และหากว่ามีเงินหมุนเวียนมากกว่า5ล้านบาทอาจเข้าข่ายเรื่องการฟอกเงินด้วยเหมือนกันนี่นะครับดังนั้นช่วงเวลา 14:05 น.จนถึงเวลา 15 น.ทางไทย PBS กฎหมายเลข3นะ เปิดรอดูได้เลยครับ